สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาดูโจทย์ร้อยละแนวข้อสอบเข้ามหนึ่งกันนะคะ อ่ะ ก่อนจะดูอย่าลืม กดติดตามพี่ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพี่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อนี้ค่ะบอกว่า ซื้อรองเท้าคู่หนึ่งมาในราคา สองพันสี่ร้อย บาท ตั้งราคาขายไว้ สี่พัน บาท จะต้องลดราคาให้ลูกค้าร้อยละเท่าใด เมื่อขายแล้วจะยังคงมีกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ ขายไปแล้วยังมีกำไร แล้วแถมต้องลดให้ลูกค้าด้วยนะคะ เนี่ยเป็นเทคนิคในการขายของเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยพอได้ยินคำว่าลดราคาใช่ปะ ป้ายเซลล์ปุ๊บ โอ้ยอยากซื้อ อ่ะ พวกเราทุกคนก็ชอบนะคะ ลดราคาพี่ก็ชอบค่ะ อ่ะ ถ้าเจออย่างนี้เนี่ย น้องๆอาจจะสับสนนะคะ ให้เราคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ขายของ เป็นแม่ค้าเนี่ยค่ะ เวลาน้องขายของเนี่ย น้องต้องการอะไรคะ ฮะ ต้องการกำไรใช่ปะ อ่ะ ถ้าเราต้องการกำไร เราก็ คิดตรงที่กำไรนั่นแหละค่ะ ก่อน ตรงอื่นเนี่ยน้องยังไม่ต้องไปสนใจ อ่ะ พี่รู้แค่ว่าต้นทุนของพี่เนี่ย พี่ซื้อมา สองพันสี่ร้อย บาท ตรงนี้คือทุน สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ สุดท้ายสิ่งที่น้องต้องการคือ น้องอยากได้กำไรค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดูก่อนสิ ถ้าเราลงทุนไป สองพันสี่ร้อย เนี่ย จะต้องขายกี่บาทเพื่อให้ได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คำว่ากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบมาจากทุนถูกปะ อ่ะ กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนค่ะ เราก็เปลี่ยนคำนี้นะคะ อ่ะ พี่ใส่เครื่องหมายเท่ากับ พี่เปลี่ยนคำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กลายเป็น ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ ของก็คือการคูณ ทุนเท่าไหร่คะ ทุนคือ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ แล้วเราก็คิดเลขค่ะ มาช่วยกันคิด ตืด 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 ตัดไปเลยค่ะ เหลือแค่ ยี่สิบสี่ คูณกับ ห้าสิบ อ่ะ คูณได้เท่าไหร่ ขอโทษหน่อยนะ ยี่สิบสี่ คูณกับ ห้าสิบ ใส่ศูนย์ไว้เลย ห้าสี่ ยี่สิบ ห้าสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แสดงว่ากำไรคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ คำถามต่อไปนะคะ พี่ถามน้องว่า อ่ะ น้องซื้อกระเป๋ามา เอ้ย ไม่ใช่กระเป๋า <laughs> ซื้อรองเท้านะคะ น้องซื้อรองเท้ามา สองพันสี่ร้อย บาท น้องอยากได้กำไร หนึ่งพันสองร้อย บาท งั้นเวลาที่น้องเอาไปขายเนี่ย น้องจะต้องขายกี่บาทล่ะ เออ น้องต้องขายกี่บาทคะเนี่ย ฮะ เวลาขาย อ่ะ ขายแบบสิ้นสุดแล้วอะค่ะ รับตังมาต้องได้กี่บาท น้องก็ต้องเอาทุนบวกกับกำไร ถูกปะ เออ ราคาที่ขาย สุดท้ายต้องเอาทุนบวกกำไร ทุนน้องคือ สองพันสี่ร้อย ค่ะ กำไรน้องคือ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ บวกกันนะคะ อันนี้จะได้ สามพันหกร้อย บาทค่ะ อ่ะ นี่แหละคือราคาที่น้องจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปลว่าจะไปลดจะอะไรกันมาก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยฉันต้องการเงิน สามพันหกร้อย นั่นคือราคาที่ฉันพอใจฉันเป็นคนขายนะคะ ทุน สองพันสี่ร้อย กำไร หนึ่งพันสองร้อย ก็เลยขาย สามพันหกร้อย อ่ะ แต่ก่อนที่จะมาถึงการขายสุดท้ายเนี่ยค่ะน้องเกิดอะไรขึ้นคะ เราไปตั้งราคา ตั้งราคาก็คือติดป้ายไว้อะค่ะ ติดป้ายไว้ สี่พัน บาท อ่ะ พี่ให้ตัวนี้นะคะ เป็นป้าย อ่า นี่คือราคาป้ายค่ะ น้องไปติดป้ายไว้ สี่พัน น้องจะต้องบอกลูกค้าว่า เดี๋ยวเราจะลด ลดราคาให้นะคะ สุดท้ายสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจคือ ฉันอยากได้ตังค์ สามพันหกร้อย ฉันจะต้องไปบอกลูกค้าว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะ คือคำถาม อ่ะ พี่ขอไฮไลท์อีกรอบหนึ่ง จะต้องลดราคาให้ลูกค้าร้อยละเท่าใดค่ะ อ่ะ หาร้อยละจำสูตรได้ไหมคะ หาร้อยละสูตรคือ เปอร์เซ็นต์เท่ากับย่อย ส่วนทั้งหมดขอเขียนว่า all นะคะ คูณกับ หนึ่งร้อย ข้อนี้เนี่ยย่อยของเราอะค่ะ หมายถึงอะไรล่ะ ย่อยก็คือสิ่งที่เขาถามไงคะ สิ่งที่เขาถามคือ ลดให้ร้อยละเท่าใด เพราะฉะนั้นนะคะ ไอ้คำว่าย่อยของน้องเนี่ยค่ะ ตัวข้างบนนะ อ่ะ เรากำลังหาเปอร์เซ็นต์ของการลด ตัวบนก็เลยกลายเป็นราคาที่ลดค่ะ ส่วนด้วยทั้งหมด ทั้งหมดที่พูดถึงคือลดมาจากอะไร ลดมาจากป้ายนะคะ ลดส่วนป้ายคูณหนึ่งร้อย แล้วก็แทนตัวเลขได้เลยค่ะ น้องตั้งป้ายไว้ สี่พัน น้องต้องขาย สามพันหกร้อย แสดงว่าลดกี่บาทคะ ก็ต้องเอา สี่พัน ลบกับ สามพันหกร้อย อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอเขียนไว้ เดี๋ยวเผื่อมีใครฟังไม่ทันอีก ติดป้ายไว้ สี่พัน นะคะ ลบกับราคาที่ขายคือ สามพันหกร้อย ขอเลื่อนนิดนึงค่ะ อ่า ติดป้าย สี่พัน ขาย สามพันหกร้อย ก็เลยต้องจับลบกันนะคะ ได้ราคาที่ลด จากนั้นค่ะ หารด้วยราคาป้าย สี่พัน แล้วคูณกับ หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างในนี้นะคะ ในวงเล็บ ลบกันเหลือ สี่ร้อย บาท ส่วน สี่พัน แล้วคูณ หนึ่งร้อย ค่ะ คิดเลขเลย อ่ะ อะไรตัดได้ก็ตัดนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่ะ ตัดได้อีกลูกหนึ่ง เหลือแค่ สี่สิบ หาร สี่ ทุกคนหารเป็นใช่ไหม อ่ะ เหลือ สิบ นะคะ ก็ตอบได้เลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ขออธิบายการขายของของข้อนี้อีกรอบให้น้องฟังนะคะ เริ่มต้นปุ๊บ น้องไปซื้อรองเท้ามาค่ะ ด้วยราคาต้นทุน สองพันสี่ร้อย บาท น้องบอกว่า เดี๋ยวจะไปลดราคาให้ลูกค้านะ ลดเท่าไหร่ไม่รู้แต่สุดท้ายเนี่ย ฉันอยากได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างทางนั้นน่ะ น้องไม่ต้องสนใจก่อน ปล่อยมัน น้องไปหาก่อนว่ากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้องอยากได้เมื่อขายเสร็จเนี่ย มันคือกี่บาท พี่ก็เลยให้น้องตั้งอย่างนี้ กำไรเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุน ก็เอา ห้าสิบ ส่วนร้อย คูณกับทุน เลยได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท แสดงว่าเวลาขายน้องต้องเอาทุนบวกกับกำไรที่น้องต้องการ สองพันสี่ร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย กลายเป็น สามพันหกร้อย บาท นี่คือราคาที่ขายแล้วต้องได้ตังค์ สามพันหกร้อย จากนั้นน้องรู้อยู่แล้วค่ะว่าน้องอ่ะติดป้ายไว้ สี่พัน บาท น้องจะต้องบอกลูกค้าว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้ราคาขาย สามพันหกร้อย อ่าเราก็ไปดูดิ เฮ้ย จากนี้ไปนี้นะ ลดไป สี่ร้อย บาทใช่ไหม อ่ะ พี่ก็เลยใช้สูตรเปอร์เซ็นต์เท่ากับย่อยส่วนทั้งหมดคูณร้อย เปอร์เซ็นต์ของการลดก็ต้องเป็นลดส่วนป้ายคูณร้อย ลดเท่าไหร่ล่ะ สี่พัน ลบ สามพันหกร้อย หารด้วยป้าย สี่พัน คูณร้อย จากนั้นคิดเลขปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เรียบร้อยไปอีกข้อหนึ่ง ถ้าคลิปพี่มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ